สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวการใช้งานแม่พิมพ์ซิลิโคนลูกสับปะรดนะคะ เรามาดูกันว่า โอจะ ใช้งานอย่างไรและเพื่อนๆก็จะใช้งานได้เหมือนกันง่ายๆนะคะ มีทริคและเทคนิค ที่จะมาแนะนำ นะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ให้ได้รูปแบบนี้เลยนะคะ เราเอาออกจากแม่พิมพ์ซิลิโคนตัวนี้นะคะ ก็จะได้ลายแต่ไม่ได้คมชัดขนาดนี้นะคะ เราจะมา ตัดแต่งอีกหน่อยนะคะ นะคะ นี่ แม่พิมพ์ซิลิโคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ทาวาสลีนนะคะ น้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทานะคะ ทาให้ทั่วเลย มันจะได้แกะออกง่ายๆนะคะ แม่พิมพ์ซิลิโคนนี้อบผ่าครึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวโอก็ทาวาสลีนแบบนี้ก่อนนะคะ ที่สำคัญก็คือ มันจะมี ตัวช่วยคือโฟมนะคะ โฟมบัว นะคะ หรือถ้าใครมีโฟม ไข่โฟม วงรีนะคะ ก็เอามาใช้ได้นะคะ ตัวนี้ขนาด 25 มิลนะคะ นี่ตอนนี้โอกำลังทาวาสลีนอยู่นะคะ ทาวาสลีนอยู่นะคะ นี่ทาวาสลีนทาให้ทั่วมันจะได้แกะออกง่ายๆเนาะ ถ้าไม่ทั่วมันจะแกะออกยากหน่อยเนาะ เราอยากแบบออกมาทั้งลูกให้มันสวยงามนะคะ ที่สำคัญเราก็จะต้องมีอะไร เราก็จะต้องมี ดินไทยที่ผสมสีแล้ว สีพื้นนะคะโอไม่ได้สอนเพ้นสีนะคะ แต่โอจะสอนรีวิวการใช้งานนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปเพ้นตัวเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโอจะทำให้ครบองค์ประกอบแล้วจะมาโชว์เพื่อนๆอีกทีหนึ่ง ใช้พื้นผิวสีเหลืองอ่อนนะคะ ต้องอ่อนกว่านี้นะคะ จะได้สมจริงเหมือนธรรมชาตินะคะ เราต้องอ่อนกว่านี้นะ นี่โอยังเข้มไปนะ เราต้องอ่อนกว่านี้ นะคะ แต่โอผสมสีไปแล้วก็จะใช้ตัวนี้ เราจะเอาดินออกมานะคะ เอามา ประมาณหนึ่งนะคะ ปึ๊บ เอามาทำอะไร เอามาห่อกับโฟม แต่โฟมเราจะไม่ทำแหลมๆอย่างนี้นะคะ เราจะตัดนะคะ ก็ใช้ คัตเตอร์ตัดได้เลยนะคะ แต่นี่เดี๋ยวโอใช้กรรไกรตัดก็ได้ ตัดเอาตัวแหลมๆออก แบบนี้นะคะ ให้มันเป็นรูปไข่หน่อย นะคะ เสร็จแล้วทำไง เราจะใส่อยู่สองรอบนะคะ รอบแรกนี่ก็คือเรายังไม่รู้ไงว่า เราต้องใช้ดินประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือก็จะใช้เท่าตัวของลูกโฟมนี่แหละค่ะ ก็ห่อเลยห่อให้เรียบเลยนะคะ ห่อให้เรียบ แม่พิมพ์ซิลิโคนตัวนี้นะคะของโอมีทั้งแบบทำอาหารก็คือ ไปทำลูกชุบได้ นะคะเอาไปทำอรัว ทำ นะคะเกี่ยวอาหารได้นะ ใครสนใจก็สั่งได้ค่ะแต่ว่าเนื้อซิลิโคนจะอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นเนื้อซิลิโคน food grade ทำอาหารนะคะจะเป็นเนื้อซิลิโคนแบบนี้นะคะซิลิโคนทำอาหารนะคะในนี้โอยังไม่ผ่าครึ่งให้นะคะนี่ นะคะจะผ่าแบบนี้ นะคะ เราทำไง แล้วก็มาคึงกลมๆกลมๆแล้วให้มันเนียนๆปุ๊บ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 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปในบล็อก นะใส่เข้าไปในบล็อกเลยปึ๊บแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ใส่เข้าไปในบล็อกแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ นี่ แล้วก็ปึ๊บ ง้างเขาออกหน่อยให้เขาชิดๆให้ดินเขาเข้าไปปึ๊บ คือปั้นดินออกมาให้มันเท่ากับ ลูกโฟม25 มิลนะคะตัวนี้25 มิลนะคะใครที่สั่งซื้อยายโอไปนะคะก็ ทำตามเลยจะได้ออกมาสวยแบบนี้สวยแบบนี้เลยนะคะ ส่วน ใบ มันไม่มีลายของใบนะคะแต่เราก็คือจะใช้พิมพ์ตัด ตัวช่วยนี่นะคะแล้วก็บีบแบบนี้นะคะก่อนอื่นก่อนที่คุณจะบีบแนวตั้งก่อนคุณจะบีบแนวสูงแนวดิ่งนะคะคุณต้องบีบอัดลายเข้าไป แนวดิ่งเนี่ยกดลงไปก่อน เพื่อจะได้ลายข้างล่าง แบบนี้นะคะนี่แล้วมันก็จะมีลมเพราะว่ามีเขาเรียกโฟม แล้วก็เขี่ยให้ลมเปิดปากให้ลมมันออกนะคะ ปึ๊บปึ๊บกดลงไปปึ๊บแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาปิดปิดปิด ปิดปากเขาอย่างนี้นะคะแล้วก็บีบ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 เป็นแนวตั้งบีบขึ้นอะ แบบนี้นะคะให้ทั่ว ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บ บีบเป็น บีบบีบบีบ แล้วอย่าลืมนะคะเราจะต้องใช้ ไม้ เพื่อจะได้มาเสียบตาก ตัวนี้มันก็จะไม่ดีเท่ากับโฟมเสียบ นะคะ เพราะฐานมันจะได้กว้าง แบบนี้นะคะเนี่ยเอาให้เรียบก่อนให้เรียบก่อนแล้วเพิ่งแกะอย่าให้มีรอยต่อนะคะนี่แล้วก็บีบ หน่อยบีบหน่อย บีบให้มันสูงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะคะเห็นไหมคะ แล้วก็เสียบ ไม้ เพื่อจะไว้ตาก แบบนี้นะคะ ขยับหน่อยขยับหน่อย แล้วก็แกะออกมา ที่สำคัญดินต้องหมาดนะคะ เห็นไหมคะ เห็นลายไหม ปึ๊บนะคะ เพื่อนๆจะ ปาดขาดเลยก็ได้นะ นี่ก็ง้างออกแบบนี้ ง้างด้านข้างออกด้วยนะคะ นี่เห็นไหมโอ้เอามือประคองง้างออก นี่ เราก็จะได้ลายประมาณนี้ เห็นไหมเวลาแห้งดินมันจะสีเข้มกว่าเดิมชัดกว่าเดิม จะเห็นรอยต่อไหมคะ รอยต่อตรงนี้เราก็ใช้มือเราลูบลูบได้ หรือเราจะใช้ไม้ก็ได้ นะคะ ไม้จิ้มฟันไม้ปลายแหลมอะไรเงี้ยนะคะ ไม้จิ้มฟันนะคะ ก็ได้ หรือเหล็กคึงเราก็ได้ นะคะ เราก็จะ ลูบลง แบบนี้ หรือไม่อยากลูบลง กลัวลายมันหาย ก็ตัด ส่วนเกินออก อย่าลืมนะคะ ดินที่เราออกมาก็จะ ปั้นออกมา จกดินน่ะออกมาจากถุงนะคะ ที่ผสมสีแล้วน่ะ ให้เท่ากับโฟมนั่นเองนะคะ แบบนี้แค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ปึ๊บปึ๊บเขี่ยลงเขี่ยลงที่มันตั้งรูปรูปลงแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ นี่ของจริงนะคะ นี่ของจริง อันนี้คือออกมาจาก บล็อกเหมือนกัน นี่ของจริงเป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะ เหมือนไหมเหมือนไหมโอ้ย โฟกัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ลูบก็ได้ แต่มือเราไม่ถึงแล้วก็ใช้ไม้เราช่วย หรือใคร ถ้าใครมีตัวช่วยตัวนี้นี่มันแทนนิ้วเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เป็นตัวช่วย นี่ ไม้หัวยาง พู่กันหัวยางนะคะ มันเป็นตัวช่วยในการทำงานของเรา ไม่ว่าจะปั้นตุ๊กตาปั้นโน่นปั้นนี่รูปแทนนิ้วมือเราที่นิ้วมือเราไปไม่ถึงนะคะ นี่คือตัวช่วยนะคะ ในการทำงานของเรา มือเรามันเข้าไปมาถึงเข้าไปถึงเล็บเราก็ไปจิกมันอะไรเงี้ยนะคะ นี่เราก็ลูบไอ้ที่มันส่วนเกินมันออกมา ลูบมันจะเป็นด้านข้าง นี่แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำยังไงให้มันแบบว่า เป็นหนามแหลมๆขึ้นมากรรไกรค่ะกรรไกรปลายแหลม ช่วยจับลักษณะนี้นะคะทำลักษณะนี้คือ ใช้โฟมไว้ข้างในมันจะช่วยไม่เปลืองดินด้วย นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ดินต้องหมาด นี่ เหมือนไหมคะ มันเอาออกมาจากมันทำมาจาก สับปะรดจริงนะคะเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ นี่ มันเป็นตัวช่วยในการทำงานของเรา ได้ดีมากเลยแม่พิมพ์ซิลิโคนเนี่ยนะคะ นี่ใครอยากได้แม่พิมพ์ทำอาหารก็สั่งได้นะคะ ใครอยากได้แม่พิมพ์งานประดิษฐ์แม่พิมพ์งานประดิษฐ์ ก็จะ ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะทำอาหารก็เหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนเนื้อยางคนละอย่างกันนะคะเดี๋ยวต่อไปโออาจจะไม่ได้ผสมสีอาจจะเป็นสีขาวล้วนๆนะคะ แต่คืองานออกมาเหมือนกันแค่ว่าเราไม่ผสมสี จะได้ไม่ต้อง ใส่สี ปลอดสีอะไรเงี้ยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้คือหนามแหลมๆนะคะหนามแหลมๆเขา ตอนที่ขณะที่ทำแม่พิมพ์นี้ทิ่มมือไปหลายรอบเลย นี่นะคะตัดเล็กๆปลายแหลมๆนะคะ แบบนี้ เราแต่งให้ได้มิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็ลดการทำงานของเราแค่นี้เสร็จแล้วไม่พอเราก็จะลูบลงนะคะเราก็จะลูบลงนะเราต้องลูบลงด้วยนะแบบนี้นะคะลูบลง เราหนีบขึ้นมาเพื่อให้มันแบบว่าได้มิติเพิ่มขึ้นเท่านั้นบางคนแบบเอ้ยมันไม่แหลมมาก คุณอยากได้แหลมคุณก็ใช้มือคุณเขาช่วยบีบอย่างนี้นะคะ บีบอย่างนี้นะคะบีบแค่ปลาย สมจริงมากยิ่งขึ้นงานละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ไปทำ ต้นสับปะรดโมเดลสับปะรด คุณเจ้ากี่ต้นโอ้โหก็ได้ไว นะคะเพราะเรามีตัวช่วยแบบนี้นะคะ ง่ายมากง่ายและไวมากอันนี้รูปลงแล้ว รูปลงแล้วเลยหยิบขึ้นไม่ได้เลยหยิบแหลมไม่ได้ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นี่เห็นไหม ยิบยิบยิบไปรูปลงก่อนมันเลยจับขึ้นไม่ได้ แบบนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลูบลง ปึ๊บปึ๊บมันก็โค้ง แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะโปรโมชั่นเฉพาะ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่29 30ภายในวันที่1เนาะ ใครสั่ง รอบส่ง วันที่5ก็แล้วกันนะคะ รับออเดอร์ไม่อั้นแต่ว่าให้สั่ง ภายในวันที่1โอให้เลย200 บาทปกติแล้วโอขาย300 บาทบล็อกเนี้ยนะคะ ใครอยากได้ก็สั่งมาภายในวันที่1นะคะแต่รอบส่งวันที่5นะคะพอดีสิ้นเดือนนี้แบบ ออเดอร์ทำแม่พิมพ์โอเข้ามาเยอะมากก็เลย จะส่งช้านิดนึงแต่ถ้าใครอยากได้ก็ สั่งมาไว้เลย นะคะ ตัวนี้คือโอใช้ดินของทางร้านนะคะ ใช้ดินของทางร้าน ดินที่หนีบได้ดี แบบนี้ทำ หนีบตัด คือดิน ESC นะคะ เราก็จะใช้ตัวช่วย ในการหนีบนี่คือจะได้ความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ โปรโมชั่นคือโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้ขนาดลูก เดี๋ยววัดให้1 นิ้วกว้าง1 นิ้ว สูงนิ้วครึ่งนะคะ สูงนิ้วครึ่งเนาะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเพ้นสี เลียนแบบธรรมชาติสีอะไรบอกเป็นในสีตามร่องนี้ต้องเป็นสีเขียวอ่อน นะคะแค่นี้แหละแค่นี้ โอเคใครอยากได้ ทักแชทสั่งไว้เลยได้เลยนะคะก่อนวันที่1ไม่ใช่ก่อนวันที่1สิภายในวันที่1ส่งรอบส่งวันที่5นะคะ ปึ๊บแบบนี้ นะคะ
เนี่ยเบียร์ ฟ้าผ่าลงต้นไม้เมื่อกี้ ลงทับสายไฟแต่สูงขาด เมื่อกี้นะ
นี่เรียบร้อยค่ะ นะคะฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะแม่พิมพ์ซิลิโคนลายชัดๆอย่างนี้
ใส่สายไฟ นี่ทับสายไฟมันขาด
ขอบคุณมากค่ะ
ลองบอก
สวัสดีค่ะ